ครับสวัสดีครับมื้อนี้กับป้านี่เนาะครับเนาะผู้นำหมู่บ้านเนาะครับเพิ่นกับป้าลูกบ้านมาลอกหนองลอกแหนครับ นี่ครับห้วยปลาลดครับผม นี่พี่ซอยกันคนละไม้คนละมือครับ นี่ไปยลี่ครับเนี่ยยลี่เห็นยังยลี่
โอ้ยเต็มที่แล้ว
เต็มที่แล้ว นี่ครับโอ้ซอยกันพี่น้องคนละไม้คนละมือครับพวนเออเออโอ้ยรวมแห้งรวมใจกันพี่น้องถาน้ำฝนครับ จอกแหนมันไหลครับปุ่นนะโอ้วิถีชีวิตบ้านๆอีสานบ้านเฮาครับ ได้ทั้งปลาได้ทั้งอันเอาแหนขึ้นพี่น้องได้กินฮอดปลาครับ ได้ทั้งปลาข้อปลาดุกได้เบิดทุกปลาป่ะมาเด้อครับพี่น้องซอยกันคนละไม้คนละมือครับทางอบตทางผู้นำชุมชนเพิ่นพาลูกบ้านเพิ่นมาเฮ็ดเนาะครับเนาะแม่ได้ฮอดเตาบ่ครับปลาเตาน้อยพี่น้องนอกจากปลามีเต่าปลาอยู่ไสครับปลาปลาในถังบ่ครับโอ้เพิ่นน่ะพี่น้องได้ปลาน้ำบ่ครับปลาตัวในถังบ่ครับโอ้อันนี้ก็ไล่สดน้ำบ่ครับเนี่ย <laughs> โอ้โอ้ซอยกันดีครับพี่น้องวิถีชีวิตบ้านเฮาครับโอ้โอ้มาเด้อครับพี่น้องซอยกันคนละไม้คนละมือครับเออนี่ก็มาเป็นกำลังใจหรอกครับบ่ได้เฮ็ดซอยเพิ่นดอกโอ้ได้ทั้งปลาได้ทั้งอันนี้พี่น้องน้องปลารดครับ อยู่ที่บ้านสว่างอารมณ์นะครับปากทางของฮี่ก่อนพี่น้องมีหอดปลาครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งปลาบัดนี้ไปยังไงเนาะบัดนี้เนาะโอ้คุบปลาไปทางมุนบัดนี้โอ้ เว้ยงู <laughs> เว้ยมีหอดงูวะเนี่ย <laughs> งูป่า
บาสู้
แม่ไรสดป่ะครับ
ฮะ
ไรสดป่ะครับเนี่ย
บอจ้ะอัด
ได้ได้ป่าหลายป่ะครับ
ได้หลายจ้ะ
โอ้ป่าก็ได้หลายป่ะครับโอ
ปลากระเต่านะคะ
้ ปลากับเต่า
วันนี้มาเต็มที่ creator มาเต็มที่ค่ะ
ครีเอเตอร์มาเต็มที่
ตอนนี้ยังไม่ได้ส่งงานเลยค่ะ
ตอนนี้ยังไม่ส่งงานป่ะครับ
creator ยังไม่ส่งงานเลยนะ
โอ้ เบิ่งนะพี่น้องเพิ่นเอาขึ้นเลยครับบัดนี้ เออป่าไงครับป่าไง ขึ้นแล้วครับบัดนี้เออ เออโอ้รวมแรงรวมใจกันพี่น้องเบิ่งสาวได้สาวเอาครับ เบิ่ง โอ้